ขึ้นโคกได้หน่อไม้ได้เห็ดลงห้วยก็ได้ปลา
ได้มาแล้วครับพี่น้องผักขาครับ มื้อนี้คุณยายสิแกงหน่อไม้นะครับพี่น้องแกงหน่อไม้ครับ โอ้ยอายทวนๆพี่น้องเอ้ย
ก็บ่อยากคนปานใดถ้าคนหลายยันบักอือมันนั่นยันอือมันเปื่อยเด้
5 4 3 2 1 action บ่
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยพญาศักดิ์ได้หน่อไม้มาใส่ผู้พี่น้องมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาเพิ่นไปหายำแห้วยำบ่วงเพิ่น ได้หน่อไม้มาแต่หัวไร่ไปนะแหนงหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ดอกแต่ว่าข้างแหนงใหญ่อยู่ เขาเจ้าจูดกอ มันเลยเกิดพี่น้องมันเลยเกิด ก็เลยเดี๋ยวมาแกง กันอื่นก็ต้องปอกไปต้มก่อน
เรื่องแหนงมันวะ
แหนงมันเพราะมันนอ
แหนงหน่อไม้พี่น้อง
แหนงหน่อไม้ นออย่างบุญ นอบงนอ
ฝนตกก็กำลังสิออกเนาะ
แต่ว่านอธรรมดาเฮาก็เริ่มออกเลยเด้ถ้าฝนตก
ใกล้แล้ว
แต่เห็ดมันก็เกิดหลายแล้ว
ปอกไปเฮ็ดหยังก่อแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้แกงอ่อมหน่อไม้
โอ้บ่ได้กินโดนแล้วเด้อแกงหน่อไม้
ใส่เห็ดหูหนู สิมีบ่น้อเว้าไว้ก่อน
มีบ่ล่ะ
<laughs> เกริ่นไว้ก่อนนี่สิมีบ่น้อ ไปซื้อตลาดจักสิมีบ่มี แต่เก่ามีอยู่นะ
ฟ้าครึ้มๆพี่น้องมื้อนี้
มันครึ้มซื่อๆเราฝนตกมาคืนนี่เบิด มื้อเบิดคืนหนาวพร้อม
ปอกแล้วก็ไปต้มแต่
ปอกแล้วก็ทุบไปต้ม ต้มแล้วก็หายานางมายอง หาแนวมาแกงใส่ มีบักบวบบักอื้อ มีเห็ด เห็ดหยังใส่จังสิแซ่บ เก่าก็เห็ดขอนนั่นล่ะ จักหน่อยฝนตกถือฝนนี่
ได้หลายตัว
เนี่ยซักไปหาลอกน้ำขอนเห็ดกระด้างออกได้จักหน่อย หลายเติบอยู่ ไอ้อ้อมใหญ่แกงใหญ่พุ่นล่ะ
มื้อนี้สิโชว์ฝีมือเองบ่ ฮะ
ปอกต้มเกิน บางหันจังค่อยเว้าไหม
<laughs> ปลาแล่ลงทงบ่บ่ได้ปลาแล่ลงทงโดนแล้วเด้
แซ่บอยุ่นหล่ะคันคนเฮ็ดแซ่บ ต้องแซ่บแหมแกงหน่อไม้ใหม่ หน่อไม้เก่าก็ยังหลายอยู่พี่น้องหอยต้นเต็มอยู่ แต่ว่าคันหน่อไม้ใหม่ออกเราบ่กินเด้ซุ่มเก่า เป็นจังซั่นเด้ ไม่เริ่มออกแล้ว ฝนตกหัวปี มันก็เดือน 3ฝนตก
ได้กิน คือสิได้กินแกงหน่อไม้ไวแท้ปีนี้
จักหน่อยเนาะ จูดไฟก็สิออกเด้อ แดงจึ่งครึ่งพุ่นแล้วเนาะ จูดไฟก็ได้
ปอกแล้วก็ไปต้มครับ คอยรอชมขั้นตอนต่อไปของคุณยายครับ
ปอกแล้วก็ทุบ ทุบเอาเด้อพี่น้อง บ่ฝาน หน่อไม้ แหนงหน่อไม้น้อยจังซี่ ส่วนมากเพิ่นสิทุบเอามันจั่งแซ่บ มันบ่คือหน่อใหญ่ เปะๆ ให้มันแตกๆ จักหน่อยแล้วก็ไปต้ม หาแนวมาแกงใส่บัดนี้
คุณยายใส่มาเอาผักขาพี่น้อง อากาศฟ้าครึ้มๆ หลายมื้อแล้วครับ ทั้งฝนตก ม่วงกำลังเป็นหน่วย สวนผักก็หญ้าเต็มเนาะพี่น้อง ฝนตก คะน้ากะหล่ำคุณยายกำลังห่อครับ คะน้าก็ โอ้ ต้นก็อวบงามขนาด ต้นบักพริก สวนน้อยๆ กินบ่ทันครับ ผัก สวนน้อยๆ หน้าบ้านก็กินบ่ทันละ เบิ่งผักขาให้คุณยายก่อน คุณยายใส่ โอ้ ม่วงคือทรงดกแท้ เก็บผักขาให้แหน่ว่าซั่น โอ้ ผักขาหลายตัวนี้พี่น้อง ครับ ถืกฝนกำลังป่งยอด ได้มาแล้วครับพี่น้อง ผักขาครับ มื้อนี้คุณยายสิแกงหน่อไม้นะครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับ ผักขาได้มาแล้ว ตะไคร้บัดตะไคร้ มับ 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 ตะไคร้ให้ใหญ่ก่อน ไข่สองสามหัวก่อนพี่น้อง เอาโอเค
เดี๋ยวจังสิต้น
เนี่ย
จังสิ คันใดมันแก่หลายก็เอาออก มันตกค่ำปรุงเอหลีอยู่ผักขาก็ได้ งานจังหนึ่งหาใส่หยังก็บ่มี มันก็หลาย
แกงหน่อไม้พี่น้อง ผักหลายอย่างครับมื้อนี้ อาจสิไปทางแกงเปอะนะครับ ไอ้แบบผักอีตู่มาใส่นี่คือหลายแท้
โอ้อยู่สวนเฮาบ่อึดบ่อยาก
ฮะ
ปลามันนั่นน่ะบ่อึดบ่อยาก
ปลามันติ เห็ดขอนขาวบ่มีติคุณยาย
บ่มี มีแหม มันบ่คันตลาดนัดวันศุกร์เห็นว่ามันมีอยู่เด้ทั้งเทื่อแต่ว่าวันจันทร์นี่มันบ่ค่อยหลายเจ้า
เห็ดหูหนูกับเห็ดเฟียง พร้อมไปคุณยาย แล้วเด้อ แกงหน่อไม้กินนำกันครับพี่น้อง พู้นน่ะแนวใส่หลายอย่างหลายแนวครับเห็ดหูหนูเห็ดเฟียงผักหวานก็มีผักขา มีผักอือ
เต็มหม้อผู้ดูเลย
อันนี้หน่อไม้ที่ต้มมาแล้วครับนี่ คุณยายสิโชว์ฝีมือครับมื้อนี้
เอาล่ะจ้ะพี่น้องข้างหม้ออย่านั่งอายทวนๆไว้แล้วบัดนี้ มันก็ถึงเวลาสิเอา หน่อไม้ลงใส่ ข้างอย่านั่งไว้ ใส่ตะไคร้เผาไว้ ไคร้เผา หน่อไม้ที่เราทุบไปปอกแล้วทุบต้ม ไว้แล้วบ่ได้ต้มโดนดอกมันจืดง่ายอยู่ หน่อไม้ยามนี้จืดไว หน่อไม้ใส่ หน่อไม้หลายเติบอยู่ใส่หน่อไม้ก็ครึ่งหม้อเนาะ <laughs> เพิ่นฟดจักหน้อยจังค่อยสิเอาพวกเห็ดพวกหยังใส่บัดนี้ นี่ก็สิใส่พวกเครื่องปรุงพี่น้อง ตำข้าวเบื่อกับบักพริกคลุกกัน ข้าวเบื่อ กับผงนัวเกลือปลาร้า ปลาร้า
เอาแซ่บๆเด้อ
เฮ็ดใส่เรียบร้อยแล้วบัดยามมันบ่แซ่บก็จั่งเพิ่มเติมไปตัว มันก็ใส่เห็ดตัวบัด บักอื้อหรือว่าบักฟักทองเอาใส่ที่หลัง มันสิเปื่อยโพดเอาพวกนี้ใส่ก่อน ลูกโดดใส่น้ำ
เฟี้ยงกับเห็ดหูหนูติ
เห็ดหูหนูกับเห็ดเฟี้ยงเห็ดฟาง
เป็นหยังคันเอื้อนเห็ดหูหนู
มันคือหูหนู <laughs> จักว่าเกิดมาก็เห็นเพิ่นเอื้อนจังซั่นโพด <laughs> จักเพิ่นเอื้อนนำอิหยังแล้ว พวกนี้ถ้าใส่ที่หลังให้ตัวนั้นสุกจักหน่อยเพิ่น โอ้ ตะผักตะเห็ดก็เต็มหม้อแล้ว แกงหน่อไม้หม้อใหญ่พี่น้อง เห็ดหูหนู เสียแต่บ่มีเห็ดกระด้างเห็ดขอน เห็ดขอนขาว ถ้ามีก็ใส่ก็ดี ใส่มะอึหรือว่าหมักฟักทอง
อืม เออหนาวติคือใส่เสื้อแขนยาว
หนาวตัว
เมื่อ
<laughs> หนาวสองมือแล้วพี่น้อง หนาวฝน ที่จริงมันเป็นแต่
เอาละ มีเครื่องทำน้ำอุ่นบ่อยู่เรือนเนาะ
บ่มี ใส่ละเครื่องทำน้ำอุ่น
อิหยังอ่ะ
<laughs>
หม้อนึ่งข้าวนี่นะ
นี่แหล้วหมู่บ้านในเกานี่นะต้มอาบ
เออ
เออ อันนี้มีเงินอยู่ มีเงินก็นี่เกิน มันเป็นคนจนอยู่ ที่ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น <laughs> ไอ้จังสี่ล่ะเจ้าให้เจ้านั่งแต่ว่าที่จริงเราบ่ทันตับมันผัดหนาวมาบ่ทันได้ต้มน้ำอาบเพราะปานใดได้ปีนี้หัวก็มาหนาวหมู่บ้านนี่หนาวคักอีหลีได้ต้มน้ำ <laughs> หนาวฝนที่จริงคันฝนบ่ตกมันบ่หนาวเด้ มันสิเบิดหน้าหนาวแล้วมันเป็นหน้าร้อนแล้ว เดือนกุมภาก็สิเบิดแล้ว มันฝนจังน้อยจังค่อยสิเอาพวกนี้ใส่ก็ได้ปรุงคั่นตัว โอ้บดจะลวกมันจะกินแล้วนะบัด ชิมเบิ่งรสชาติเพิ่นก่อนจังสิเอาผักลงได้ปรุง
อ่านแล้วลงทง
เอาถ่าอยู่เด้
นี่มัน
เดี๋ยวใส่ผงนัวอีกจักหน่อย
<laughs> ขอทาใส่ผงว่า
<laughs> คันเบ้าน้องบัวต้องสูตรใส่ผงนัว ใส่ไปจักหน่อยหลายเติบแล้วล่ะจักหน่อยหลายเติบพี่น้อง อันนี้เติมเพิ่มเติมคือความนัว
โอ้น้ำดำ
เอาน้ำอย่านั่งเนาะ เหยาะน้ำปลาจักนิด พอเดี๋ยวมันสิเข้ม เฮ็ดแนวหมู่นี้ถ้าเข้มมันบ่แซ่บ แนวบ่มีเลือดมีหยางเพิ่นว่า
จั่งใดบัดนี้สุดท้าย
เติมไปด้วยผักหวาน
เบิ่งถิ่มเบะลงเลย
มีเห็ดหลงเหลืออยู่ดอกหนึ่งอ่ะสุกอยู่ดอกติ อีตู
ไปตู้
ผักแมงลัก ฮะ
ไปตู้
ผักแมงตู ผักแมงลัก ผักชะอมหรือว่าผักขา นี่พอเห็นแต่ผักเลยบัดนี้
คนตัวคนขึ้นมาตัว แกงเปรอะพี่น้องแกงเปรอะ
เห็ดหูหนู
ลืมเปิดแฟลช
เพราะว่า
แม่นบ่
มืดกระโดดแล้วแม่
<laughs> มืดแท้เด็ดเลย
ยูทูบเบอร์ยังบ่พี่น้องเอ้ย ปล่อยให้แม่เฮ็ดมืด <laughs> ใส่เบิดแล้วบ่ก็ซิมอีกกันตัวบัดนี้
เอาชิมอีกตัวนี้เอาชิมเพิ่มเลยชิมเลย
ซิมตัวเนาะ บัดตอนใส่ผักขาก็เป็นรสหนึ่งเด้อ
เอา แซ่บๆเด้อเอาแซ่บๆเด้อ มัน
แซ่บอยู่
ไม่
แซ่บอยู่ได้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพอดี โอ้ปวดรัวๆ
ใส่ผักหลายอย่างเป็นตากินอยู่ สีสันเป็นตากินของเพิ่นอยู่เด้อล่ะ
นี่ ผักอีตูผักหวาน
สีสันพอได้อยู่แต่ว่ารสชาติยังบ่รู้ครับ
เห็ดเฟี้ยงเห็ดฟางโอ้หมอบักไง เห็ดหูหนู หม้อเดียวจักว่าจักแนว เพิ่มความแซ่บความอร่อยซั่นตัว
มาครับมากิน แกงแหนงหน่อไม้แหนงหน่อไม้ครับเพราะว่าหน่อไม้อีหลีแหนง
กินในรอบปีได้ส่วนจะได้กินเนี่ยคันเป็นฝนบ่
แกงหน่อไม้เทื่อแรกของปี
เทื่อแรกของปีเพราะว่าฝนตกมันก็เลยได้กินหัวปีซื่อๆถ้าบ่มีฝนก็กินหน่อไม้ถุงพุ่นแล้ว หน่อไม้อัดฟิตหน่อไม้ถุงยาง
เชฟใหญ่เชฟแลนลงทงลงมือเองครับ
โอ้ชิมอีกก่อนพี่น้อง
โอ้โหมั่นใจซิมอีกแล้ว โอ้ ม่วนนะ
ชิมยามใดก็แซ่บอยู่นะ แซ่บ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  โอ
โอ้้ย หอมไปสามบ้าน แม่ลูกอ่อนเพิ่นแพ้ผักขาบ่ล่ะ
เพิ่นบ่ทันได้เป็นแม่ลูกอ่อนดอก
ติเป็นคน
เพิ่นทันได้ออกเพิ่นทันได้คลอด
ติ บ่ทันเอิ้นแม่ลูกอ่อนบ่ส่ำนี้
เพิ่นเอิ้นแม่ม่านตัวนั้นน่ะ
โอ้แม่ม่านเนาะ ข้างบ้านเพิ่นมีน้องครับใกล้สิคลอดแล้ว
อันนี้มันตะไคร้ ตะไคร้เผากันจังใส่เด้อพี่น้องมันจังหอม
พันเจ
อันนี้มันผักหวาน ผักหวาน หน่อไม้ หมักฟักทอง มะอึ
โอ้อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นส่งกลิ่นไปได้เลยพี่น้อง หอม
ผักขาผักหวาน
คือเป็นก้อนจั่งซั้น โอ้ยอายทวนๆพี่น้องเอ้ย
ก็บ่อยากคนปานใดถ้าคนหลายย้านบักอือมันนั่นย้านอือมันเปื่อยเละ
โอ้ยมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
อายห่วยห่วยครับ
เอาลูกโดดใส่กันลูกโดดใส่กัน
มับ มับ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  โอ้โห แกงหน่อไม้ครับพี่น้องสู้เข้ามาใกล้ๆพี่น้องโอ้
แซ่บขนาด
ยอายทวนๆอยู่
ต้องไปตำแจ่วพริกดิบกินกับบ่ตำแจ่วพริกดิบดอก
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องคลิปแกงหน่อไม้นะครับมื้อนี้บ่ได้กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ ถือว่าสีสันผ่านครับพี่น้องรสชาติ
รสชาติก็ผ่านอยู่
เอาไว้คลิปหน้าสิมาเฉลย
<laughs> มันบ่ทันกินเดี๋ยวนี้พี่น้องเพราะว่าคันสิไปตำแจ่วกินกับเพิ่นบ่ตำแจ่วก็ตำส้มตำกินกับ
ถ้าเว้นอยู่ครับ
มันยังเว้นอยู่มันเป็นข้าวแลง
เอาละครับค่อย
แกงให้พี่น้องเบิ่ง ในรอบเป็นปี
เกะ จังค่อยถ้าพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง
หน่อไม้มันเป็นหน่อไม้สด
คลิปนี้สิขอลาไปส่ำนี้ก่อนครับ แกงหน่อไม้ก็สีสันใช้ได้ครับ สีสันใช้ได้หน้าตาน่ารับประทานอยู่ครับ
บ่เป็นปากแดงน้องทงคือเก่าเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ่แล่นลงทงดอกแซ่บอยู่แซ่บอยู่
มีไข่มดแดงเนาะใส่นำจักหน่อย